ผม เปเล่แห่งวิถีไทบ้านครับผม วันนี้มามัด ปัญหา หามาลงแขกมัดเขาครับผม พอดีมาเบิ่งสวนเสียเพิ่นพร้อมครับ สวนผสมผสานครับ2 ปี ต้นมะพร้าว2 ปี นี่ต้นมะพร้าว2 ปีครับ ฟังนี่ นี่เพิ่งขุดได้ประมาณ3 เดือนครับ2 เดือน3 เดือน เนี่ยเพิ่งได้2-3 เดือนนี่ครับ น้ำไหลจอกๆเลยครับ มัดเขา ตามวิถีไทบ้านของเฮา ลงแขกมัดเขาครับผม หน้าดำมัดง่ายเนี่ยครับเอาแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านเดิมๆ หน้าดำครับ มันก็บ่หลายดอกหาคน ใหญ่อยู่นะ ต้นยางนา มีเห็ดละโงกด้วยหน้าเห็ดก็มีเห็ดละโงก ครับมันดูดน้ำมาครับ โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ เดินไม่ท่อลงครับ นู่นครับดูดมาจากน้องนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับนี่2 ปีครับผม2 ปีจริงๆนะนี่ แทงจันทร์แล้วนะครับ2 ปี มะพร้าว แต่ว่าเขาจะบตัดนี่ครับนี่ เขาจะบตัดอันนี้ออกเลยครับตัดอันนี้ออกถ้าตัดออก มันจะขึ้นล่ำครับมันจะขึ้นต้น มันจะไม่สวย มันจะมาแท่งหมากนี่ครับนี่จะแท่งจันทร์นะครับ เราจะพาไปดูนี่เป็น ปลูกไม้ครับนี่ เพราะว่าตัวนี้มันประสบผลสำเร็จก็เลยต้อง ปลูกต้นไผ่สร้างมาใหม่ครับนั่นปลาครับ ปลาก็เยอะแยะ ไหนปลาดูปลา ปลาเยอะแยะครับ ปลา ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก นี่พริกไทย แก้วมังกรขึ้นต้นพริกไทย อย่างที่ปลูกครับผม ผักฮงกับปลูกครับผม อันนี้มังคุด เป็นข้องใส่ไก่ครับไม่ต้องขุดเยอะครับขุดขนาดนี้มีปลานะครับนี่ ปลาเยอะแยะเลย เนี่ยปลาเยอะแยะเลยนี่เดี๋ยวจะกินปลา ปลากับกบ เนี่ยครับ2 ปี 2 ปีครับนี่ต้นใหญ่อีหลีผมว่า ผ่านเลยนี่เดี๋ยวจะแท่งจันทร์ล่ะบางต้นก็แท่งจันทร์ล่ะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นแท่งจันทร์ น้ำครับ เหมาะกับการมายิงปลา ตอนนี้ต้องทำงานหลวงก่อนก่อนจะมา เลาะเล่นยิงปลาก็ต้องทำงานช่วยชาวบ้านเขาก่อน น้ำใสอยู่ครับแต่ว่าลึกเลยครับนี่ อาจจะ3 เมตรได้3-4 เมตรได้ความลึกของมัน นี่ อ้าวไฟไหม้ อะไรไฟไหม้ มันจะมาแป๊บเดียวไฟไหม้เลย เผลอแป๊บเดียวครับนี่ พวกมาใส่เบ็ดครับมาดูแลไฟนี่ไฟไหม้เลยครับนี่ พวกเขามาใส่เบ็ด โอ้เป็นคลองหนองไปนู่นเลยนะนี่ แต่ไม่มีปลาชะโดครับหนองนี่ไม่มีปลาชะโดหนองใหญ่เลยไม่มีปลาชะโดเลย ใหญ่จริงๆครับ2 ปี 2 ปีใหญ่จริงๆนี่โซลาร์เซลล์ครับนี่ โซลาร์เซลล์เขาซื้อมาประมาณหมื่น น่าจะ15,000ครับเครื่องนี้ ดูดมานี่เลย ดูดไปนี่ไปบ่อนู่น ไปตามบ่อเลย บ่อนู่นเลย ผีก็เยอะ กล้วยออกหลายรุ่นแล้วครับกล้วยนี่ กล้วยนี่สั่งเข้ามา นอละ50 บาทเลยนะครับนี่ ต้นตะเคียนครับ บ้านเขาเอิ้นต้นแค้นครับเนี่ย แต่ว่าต้นนี้2 ปีมันก็ใหญ่ขนาดเลยครับ2 ปี ไม่ได้ดูแล แต่ต้นนี้ไม่ นี่ก็2 ปีเหมือนกันนะครับเนี่ย อาจจะเป็นเชื้อราหรือเปล่า มันก็เกิดบ้างตายบ้าง ห้องน้ำรอบเลย เดี๋ยวผมไปดูพลังใบผมเป็นพลังใบอยู่ฝั่งโน้น พลังใบ นี่ก็พลังใบครับคนละใบ ไปเยอะหรอก เยอะๆนี่ปลูกปีเดียวครับ เก็บกิ่งสั่งมาจากชุมพรครับ การแดงชุมพรของแท้นะนี่ อ๋อมีเชื้อราด้วยมีไรบ่งด้วย เออไม่ไหว การแดงชุมพรครับ ต้นละ250ซื้อมาตั้งแต่สมัยบูมบูม ต้องมือปลดลกปลดมือแรกครับแพงทุกมือนี่ต้นละ50 บาทก็มีคนซื้อครับ ก็สวยอยู่นะของเสียเขาเนี่ย น้อง2 ปี สวยอยู่ครับนี่แค่ไร่เดียวนะครับนี่ นี่พื้นที่ตัวนี้ปลูกไร่ประมาณไร่หนึ่งครับนี่ อันนี้หนึ่งสองสาม สี่ร่องครับนี่สี่ร่อง สี่ร่องครับประมาณไร่หนึ่ง เฮ็ดไปอีกไร่หนึ่งครับไม่ได้เฮ็ดหลายนะครับนี่ อันนี้เป็นท้องนาครับ ท้องนาที่เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ยังบ่เกี่ยวครับ เกี่ยวเขามันแล้วแล้วมัดแล้วครับมันนี้ แต่ว่าตัวนั้นมัน เขายังบ่แก่จัดครับ เดี๋ยวจะไปดูเขาตัวบ่แก่จัดครับผม เกี่ยวมือนะครับ เกี่ยวมือ เขาขึ้นไม่พักแล้วครับตอนนี้ นี่เขา ตัวนี้เป็นเขาเจ้าครับ เขาเจ้านี่เพิ่นยังบ่ทันเกี่ยวอยู่ครับ เขาเจ้าตัวนั้นที่เกี่ยวแล้วเป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวเจ้านี่ยังบ่แก่เลยครับนี่ ยังบ่แก่ครับยังเป็นน้ำนุ่มอยู่ เป็นน้ำนุ่มนะครับข้าวเจ้า เจ้ารอก่อน มาอีก3 มื้อครับ3 มื้อก็ได้เกี่ยวนี่ มันลึกครับนี่น้ำมันลึก ปฏิมุนยิ่งปลามันก็ลึกครับ3-4 เมตร เห็นอย่างสีลึกครับตรงกลาง หน้าดำครับ นี่แหละหน้าครับผม มันก็ดีกว่าหน้าวานหนึ่งครับงาม อ๋อนี่เป็นข้าวเจ้าครับ โอ้ตัวนี้ก็ข้าวเหนียวครับ ที่เกี่ยวเป็นข้าวเหนียวครับ ที่ยังไม่เกี่ยวเป็นข้าวเจ้าครับ นี่กับป้ายางโอ้ของเพิ่นมีครบเลยครับนี่ ผมมาตรวจสภาพ นี่คือนากำนัน หาที่ยิงปลาครับ หาหมาย ยางเขาก็แกะไปแล้ว ยางก็มีครับตัวนี้ประมาณไรนึงครับ ตัวนี้ก็ประมาณไรนึง ข้างหน้าก็ประมาณ8 ไร่ครับข้างหน้ามันมีประมาณ8 ไร่ตัวนี้ก็ประมาณไร่นึงครับ หมอก็ปลูกทุเรียนอยู่ครับนี่มันปลูกทุเรียน เนี่ยมันเหมาะอยู่มันติดหวย แต่ก่อนทุเรียนเขายังไม่ฮิตกันไงครับ คิดว่าอีสานปลูกทุเรียนไม่ได้ ก็เลยบ่พากันปลูก ที่นี่เห็นเขาปลูกแล้ว มันปลูกได้ครับ ก็เลยมาปลูกตามหลังเสียเวลาไปเป็น10 20 ปีครับ เพราะว่าฟังข้างน้ำไปนี่เขาปลูกทุเรียนเป็น20 ไร่แล้วครับ อาจจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ปีนี้น่าจะปล่อยหมากแล้วครับ ฟังถนนไปนี่ครับ โอ้ตัวนี้เหมาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนหอมแล้ว
ไข่
โอ้ย
ไข่
ให้แล้วบ่ โอ้ย
ไข่มันหลายขวด มันสิแล้วฮะ มันไข่
ยังเหลือ
อ๋อคือเก่าเหรอ
คนมาทั้งคันออกอยู่
ยัง
มาทั้งคันน้ำออกอยู่ไง อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว หันจะตาน้องในกระโพดเนาะ
เอาอีกบ่กินแม่จะหมด ว่าสัตว์เขาว่าก่อยหมดบ่เดี๋ยว
ไว้ขาดออกก่อน
เดี๋ยวนี้ก่อน
ข้าวละซิมพร้อม
นี่
โอ้ขาวจุนพลเลย ขาวจุนพลเลยสุกเลยมัน ก้อยปลาตะเพียนกับปลาจีน นั่นเด็กคนละดอนบ่นะ
นั่นละใส่น้ำไปนั่ง
ต้องบ่ได้กินเบียร์หลายเมาทุกคนเลย
พอละเอ๊ะ คิดว่า คือว่าโผดให้หมด
อาหารไทยบ้าน
อีสานอีสานอีสาน
อีสาน
ของอีสานนี่ของแซ่บอีสาน
ญี่ปุ่นกินปลา แซลมอน ก็บอกว่าไฮโซ คนอีสานกินก้อยปลาแล้วว่าปลาดิบ
ทานแล้วละ
ไม่มีการศึกษา
กินซอยจุ่มกันบ่ซอยจุ่มขากัน
คำว่าล่ะบอนไส้กับบอนวางอยู่เขาเอิ้นแล้วบอนไส้
ใบมะม่วงหิมพานต์
นายเป็นบอนไส้มั้งเล็ดดวงบอนวางอยู่
เรานั่นละว่าแต่ซอยจูพ่วงกันโลดก็
เอากับอันออมร้อนกับแบบอัน นี่ก็แปลเส้นเล็ก
แบบจะเรียกเขา
น้ำเนาะพ่วง ตะเกียบมันกินมันโตมันโตมันก้อยหรอกมันเอาเทเจียว
กินปลาแซลมอนหรือว่าไฮโซเขากินกับปูดิบหรือว่ามันสุกหนัก
พยาธิ
ดีบอกมันไป
ไม่ดิ้นกันอย่างไรเห็นไหมเนี่ย คุณหมอบอกว่าไม่ให้กินไม่ให้กิน
ไปไม่ใช่ไหมพ่อเราพ่อเรา
ขายดีมากเลยวันนี้
สุดยอดเลย
ก้อยปลาหมดเลยเนี่ย
อันนี้ไหล
บอกแล้วว่ามันเนื้อมันพอได้กินอยู่ ก้อยปลาก้อยปลา ผมมีปลาขอนให้คักเนาะปลาขอนตำบักหุ่งปลาขอนจับปลาซิว วานเลยแบบนี้โอ้ย มันก็อิ่มแล้ว สามกลุ่มสามมุม ขายขาดทุกอย่างเลย เนื้อไม่ขาดเพราะเนื้อกินบ่อยมากเลย เอายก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  วิ่งกันเลยวิ่งกันเลยวิ่งกันเลย ครับมื้อนี้ก็ต้อง จบภารกิจแล้วครับผม เพราะว่าผมต้องไปทำภารกิจที่อื่นครับ นี่ขนเขาบ่แล้วใส่เขาครับยังบ่ทันสี รอ รถอยู่ครับรอรถสีเขา ขนกันยังบ่แล้วครับเหลืออยู่สองเที่ยว เพราะคนหลายอยู่แต่ผมต้องไปทำภารกิจที่อื่น โชคดีมีไส้พี่น้องสบายดี